ก็เป็น ลูกเตะมุมของทางด้านอดุล เตะไปลูกนี้ยัดเรียบร้อย เป็นเจ้าดุดเลยครับ
บอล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 
เอาเองมั่งดิ เยี่ยม
ที่บอลครับ
ดิเอาเองมั่งดิ จังหวะเร็ว อย่างสองคนเอ็ดไอ้จอบไอ้เกต
<laughs>
จำมาแก๊สจำแก๊สจำมาลูก แก๊สจำแก๊สจำจำจำ
เล่นสั้นๆกับเจ้าอีฟไหลไปที่เจ้านิกอีกครั้งหนึ่ง ของทางด้านพิธีหลองส่องดูแล้วก็ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ยืนอยู่ที่บอลก็มีอยู่2คนเลยครับอับดุลสรามกับทางด้านหมายเลข10ชัมสุดินแล้วก็เปลูกนี้เฉียว เซฟไว้ได้บอลหลุดออกหลังไป จะ ก็เป็นทางด้านสุภกิจแล้ว ยกโด่งๆไปลูกนี้เรียบร้อย ออกนำไป1-0นะครับ นี่แหละครับยืนจังหวะคนเดียวนิ่งๆนะครับลูกนี้ ฟ้าแล้วก็เคลียร์บอลออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของทางด้านพีทีสปอร์ต โดยจะฟ้า ทุ่มให้บ่าวฟานุลูกนี้ล็อกไปคืนหลังให้กับเจ้านิก กับปีตันนิกไหลออกซ้ายแล้วก็ลูกนี้ไม่ดีนะครับ อับดุลสารามว่าไงลูกนี้ล็อกมาคืนมาจังหวะนี้ให้ก็ลองส่องดูเรียบร้อย 2-0 ทันที
เมืองหาดใหญ่ชิงกับสะเดาไปจุดนั้น ชิงที่น้ำสิน สะดังสงขลา เดี๋ยวไม่ต้อง ว่าจะไปช่วยอะไรมันก็ช่วย
ของทางด้านพีทีสปอร์ต เอาละครับเซตกันใหม่ของทางด้านพีทีสปอร์ต ก็แกะออกมาของอดุลแล้วก็ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห จังหวะยิงไกลนะครับ3สำหรับ
สำหรับ การแข่งขันในสนามนะครับ
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายท้ายสุดในรายการนะครับการแข่งขันฟุตบอล7คน หน่ำฮั่วซูเปอร์คัพครั้งที่1นะครับเป็นคู่ชิงระหว่างทางด้านบังซู เฮงเฮงเฮงพบกับAdul X ธารน้ำใจ ซีดานทัวร์นะครับ ก็ชิงเงินรางวัล แชมป์รับ 30,000 ชิงเงินรางวัลรวม 50,000 บาทนะครับณสนามโรงเรียนบ้านหน่ำฮั่ว อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลานะครับ เสื้อสีเหลืองนี่ก็จะเป็นทางด้าน บังสู้เอ็กเฮงเฮงเฮง ส่วนเสื้อสีขาวนี่ก็จะเป็นAdul Xชมรมธารน้ำใจซีดานทัวร์ ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับคู่ชิงชนะเลิศในรายการนี้นะครับ ก็หัวเรือใหญ่อย่างนายบ้านเอ นะครับ ที่ กับ ทีมคณะฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับดำเนินการจัดการแข่งขันมา2วันนะครับ ถือว่า ได้คู่ ชิงอย่างสมศักดิ์ศรีคู่สุดท้ายท้ายสุดในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับมารับชมกันนะครับว่าใครจะคว้าถ้วยแล้วก็เงินรางวัล 30,000 บาท กลับบ้านนะครับ คู่นี้ไม่มีแบ่งนะครับ เข้าไม่เข้า
กดดันเลยไม่ต้องเงียบ ไอเดดไอเดดยิงเรียบร้อยโอเคเดดจุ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 โอเคจ่าเดด
เรียบร้อย
ไม่ต้องเงียบครับกดดันไปเลย กดดันไปเลยครับกดดันไปเลย ดูซิด วิ่งเข้าไปซ้ายเรียบร้อย 1-1ครับ รายการนี้ไม่ต้องเงียบนะครับกดดันไปเลยครับรายการอื่นให้เงียบนะครับตอนยิงจุดโทษ คนที่สองของ อับดุลซาลาม อดีตกองหน้าสงขลาและปัตตานีนะครับ อับดุลซาลามสามัน ไม่ต้องเงียบนะครับรายการนี้ให้เสียงดังได้เลยครับตอนยิงจุดโทษ อับดุลยิงตรงนี้เรียบร้อยผมบอกแล้วครับไม่ต้องไปเงียบครับ กดดันมันไปครับ ขึ้นนำครับ อดุลเอ็กชมรมทานน้ำใจซีดานทัวร์ขึ้นนำ2-1เพื่อตีเสมอนะครับ ไม่ต้องเงียบนะครับเสียงดังไปเลยครับกดดันไปเลย กดดันไปเลยกดดันไปเลย กดดันไปเลยโอเค
คุณมาใต้ปิดรายการจริงๆอย่าง
ยิง เรียบร้อยครับ โดย บังชัย ชัยยานัทคีนะครับ ตำนานสตูล ยิงเพื่อขึ้นนำนะครับไม่ต้องเงียบครับกดดันไปเลยครับ โอ้ไปเลยครับ ชัยยายิงเรียบร้อย บังหมัดหัวเราะอีกแล้วครับบังหมัด ML เอ้ยเบอร์ 9ไม่เข้าแพ้นะ
เออ เขมระบาล
ไม่เข้าแพ้ ไม่เข้าแพ้ครับเฮงเฮงเฮง
เอา
เอาละครับชมครับไม่เข้าแพ้ลูกนี้เบอร์9บับ เรียบร้อยครับ ไม่ต้องเงียบไม่ต้องเงียบครับรายการนี้กดดันไปเลยกดดันรายการอื่นให้เงียบตอนยิงจุดโทษ
ยังอ๋อ
ยังไม่หยับยังไม่หยับยังไม่หยับ
โอเคครับ เดี๋ยวถ้าหากเสมอกันเราไปยิงที่หาดใหญ่ขยับจุด
อาดุล ยิงโดยเบอร์5นะครับเจ้าแก๊สสุภกิจนะครับ กับกดดันไปเลย ไอ้แก๊สยิงเรียบร้อย เฮงเฮงเฮงต้องยิงเพื่อตีเสมอนะครับเบอร์55กองหน้าของลีกมาเลนะครับ ไม่ต้องเงียบครับกดดันไปเลยกดดันไปเลยไม่ต้องเงียบครับถ้าเขาเป็นตัวลีกเขาต้องยิงให้เข้าครับ กดดันไปเลยครับเจอกับเจ้าแจ็คธนชา ยิงตรงนี้เรียบร้อยครับ ครับ ไม่ต้องเงียบครับกดดันไปเลยครับ
ไอ้ยา
พี่มาโนดว่าทำไมมึงไม่มาตั้งแต่รอบแรกวะ
นก ไม่น่ามาดูจักเลย
ครับดูครับคนที่5ของตัวต่อตัวนะครับตอนนี้ตัวต่อตัวนะครับ
มาดูคนที่5ของอดุล
อดุลนะครับ ไม่เข้า เป็นรองเยอะนะถ้ามึงยิงไม่เข้าอ่ะ กด เต็มหลอดลูกนี้เซฟ ไอ้แจ็คเซฟเอ้ยไม่ใช่ไอ้แจ็คนี่หว่า เซฟได้ครับลูกนี้ บังหมัดหันมามองหน้ากูเลยครับลูกนี้บังหมัด ML เจ้าชำนะครับ เจ้าชำสุรินทร์โตเดงไปเป็นนายประตูเองนะครับ เอาชำบังสมานบอกว่าเซฟได้ลูก500นะครับสมานสนุกเกอร์บอกเซฟลูก500ยิงตรงนี้เรียบร้อย แชมป์ของรายการนำหัวนะครับบังซูเอ็กเฮงเฮงเฮง มาโนดหัวไซนะครับ มีอะไรไปติดต่อพี่มาโนดหัวไซเลยนะครับ
ไปมอบถ้วยเลยไหม
แล้วครับเดี๋ยวจะเข้าพิธีการของการมอบถ้วยนะครับ
อ่ะทั้งสองทีมเชิญที่หน้า backdrop เลยนะครับ เชิญที่หน้า backdrop เลย
นายบ้านหยามนายบ้านตาลเตรียมพร้อมมอบรางวัลด้วยนะครับ เชิญหน้า backdrop เลยนะครับสุดท้ายเลยนะครับรับรางวัลนะครับ ทั้งสองทีมนะครับหน้า backdrop เลยครับหน้า backdrop เลยครับฝั่งตรงข้ามนะครับ ฟุตบอลนะครับน้องเก็บบอลมาส่งได้ที่กองอำนวยการนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมAdul Xชมรมทานน้ำใจ ซีดานทัวร์นะครับ ได้รับเกียรติมอบรางวัลจาก นายบ้านสยามนะครับนายบ้าน บ้านทับโกบนะครับเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ พร้อมแล้วทีมอดุลเข้ารับรางวัลได้เลยครับทีมอดุลเอ็กชมรมทานน้ำใจซีดานทัวร์นะครับ เชิญนะครับแดดพาเข้าไปเลยครับ ยินดีกับทีมอดุลเอ็กชมรมทานน้ำใจซีดานทัวร์เลยครับ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศในการแข่งขันซุปหนำวัวซุปเปอร์คัพครั้งที่หนึ่งนะครับ มอบโดยนายบ้าน สยามนะครับนายบ้านบ้านทับโกบนะครับ แล้วก็รางวัลชนะเลิศการแข่งขันหนำวัวซุปเปอร์คัพ ครั้งที่หนึ่งนะครับได้แก่บังสู้เอ็กเฮงเฮงเฮง มอบรางวัลโดยนายบ้านป้ายแดงนะครับนายบ้าน ตาลนะครับ ยินดีต้อนรับผู้ช่วยบอยนะครับ มากับฝนนะครับมาสุดท้าย ยินดีกับทีม บังซูเอ็กเฮงเฮงเฮงด้วยนะครับ เฮหน่อยครับ1 2 3เฮ